สวัสดีครับพี่น้อง มาไล่มองตามเคยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง มื้อนี้อากาศเย็นขนาดเด้มื้อนี้ ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดองศาครับพี่น้อง โอ้ยหมอก หมอกปลิววุ่นวันวันวันเลยนะ ตกมองเรียบร้อยแล้วครับ ไล่แปดเซนน้องเบิ่งดู ไล่มองที่ก็บ่ได้ ว่ามันได้ตัวของบ่มาลุ้นกันนะครับเด้อ เอาฮอนมองกูเลยพี่น้องเอ้ย มามาลุ้นกันครับ สิได้จักตัวของบ่ได้เนาะ ได้มองที่มือก้อนก็บ่ได้ ได้มองห้างแปดเซนน้องเบิ่งครับ อย่างที่ได้จักตัวสองตัว พอได้กินเช้าเนี้ยครับ เอ้า ลุ้นกันลุ้นกัน เย็นอากาศก็หนาวพี่น้อง เริ่มหนาวแล้ว โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้โห ปะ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 พี่น้อง รถตายโอ้ตาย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 ใหญ่ใจเย็นใจเย็นดูโอ้ตัวตัว มาแล้วครับมาแล้ว หนึ่งตัว ปะปะนวดปะปะนวด ปะปะเด้อปลาตะเพียนนะพี่น้อง อืม รอดตายแล้วรอดตายแล้ว โอ้โห น้องขาขนาด ไป เอา เอาขึ้นมาเถอะ เอาได้ตัวนึงแล้วพี่น้องได้ตัวนึงแล้ว มิดสวยม้อย โอ้ ตายตายโอ้ครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ปลาจ้อนปลาจ้อน โอ้ตายปลาจ้อนพี่น้องคนว่าปลาจ้อนมือปลานาหนู ปลาหนูปลาหนูเนาะอาจจะเอิ้น แต่ไทยย่อเอิ้นปลาจ้อน สุดยอดครับอันนี้ก็ได้ โลละสามร้อยพอเด้อครับ ยังแข็งขนาด สุดท้ายแล้วเก็บฮอตป้อมปูแล้วครับเดินรอบป้อมเดียวก็สุดเลย อ้าว ไม่เกี่ยวแล้วบ้านนี้ รถตายแล้วบ้านนี้พี่น้องเลยนะ โอ้ย ไป อ่ะตอนนี้ก็เข้าฝั่งเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอ้ยปลาก็บ่ได้เลยไปไล่มองน้อยก็ได้ไปยางตัวเดียวพี่น้องเอ้ยทอปูมือนี่แหละ ไม่เป็ดเห็นได้สองตัว บ่ได้แก้ รอดตายแล้วมื้อนี้ บรรยากาศก็ ดีได้พี่น้องได้ค่าขนาดเย็นๆพอดี บ่เย็นไล่พอดีซาว ซาวเอ็ดองศานี่แหละตอนนี้ เอาคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับผม